บทสวดอิติปิโส กับอิติปิโสร้อยแปดจบต่างกันอย่างไรคะ
จริงๆอ่ะต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ว่าจะกี่จบก็ตามเนี่ย ความหมายมันคืออะไรอิติปิโสเนี่ย เนาะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่สามวรรคเนาะก็คือบูชาคุณของพระพุทธเนาะเออคือพุทธเจ้าเป็นยังไงท่านตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองนะอย่างงู้นอย่างนี้พระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยไม่จำกัดกาลเวลานะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเราใช้ได้จริงๆพระสงฆ์ที่ดีควรกราบควรกราบควรเคารพบูชาเป็นแบบอย่างเนาะอันนี้คือความหมายของอิติปิโสพอเราสวดสามมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเรามีที่พึ่งละเรามีที่พึ่งอะไรสักอย่างประมาณนี้ส่วนที่เขาตั้งขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแปดจบเนี่ยเพื่อที่เราให้เรามีสติและฝึกฝึกให้มันนับเราก็ต้องนับ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกร้อยแปด
ใช่ไหม มันต้องนับตลอด
เออ
ตั้งร้อยแปดจบ
ใช่จริงๆมันคืออุบายในการฝึกอะไรอย่างนี้นั่นแหละ มันไม่ได้สำคัญที่จะกี่จบนะจะหนึ่งจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบก็ตามถ้าเราสวดแล้วเรามีสติมีสมาธิกับมันเนี่ย พอ กี่จบก็ได้